เราไม่สามารถย้อนอดีตกลับไป เปลี่ยนแปลงอะไรได้ และเราไม่อาจรู้ว่า พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เรามี คือช่วงเวลานี้ กับปัจจุบันขณะ จิตใจของเราจะสงบที่สุด เมื่อเราอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ตัดสิน ไม่กังวล แค่ยอมรับ และทำให้ดีที่สุด เหมือนสายลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้า มันไม่เคยหยุด แต่ก็ไม่เคยเร่งรีบ จิตของเราก็เช่นกัน เมื่อเราอยู่กับลมหายใจ และธรรมชาติรอบตัว ความสุขจะค่อยๆก่อตัวขึ้น ให้ทุกๆวันของคุณ เป็นวันที่สำคัญที่สุด เพราะคุณเลือกที่จะอยู่ในตอนนี้ ตอนที่คุณมีโอกาสจะรัก เข้าใจ และเติบโต ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด คือปัจจุบันขณะ อยู่กับมันอย่างเต็มใจ และมีความสุข ปัจจุบันขณะไม่ใช่แค่เวลาที่ผ่านมาแล้ว หรือนับจากนี้เพียงเสี้ยววินาที แต่เป็นการอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้อย่างมีสติ ยอมรับความจริง และเข้าใจในสิ่งที่เป็นอย่างแท้จริง